มาจากวัดนี้ตั้งแต่เก่าในโจ้มาดู แปลกว่าว่าโป้เรามาจากสงขลานี่บัดตัวประเด็นมาจากสงขลาห้าคนพี่น้องมาถึงวัดนี้ร้างอยู่แล้วถึงมาดูบ่อยมาดูกล่าวทำไมน้อย
อ๋อก่อนหน้านี้ร่างอยู่
ร้างอยู่จริงแล้วแบบนู้นบอกทุกคนเดี๋ยวโป้เรามาถ้าว่าไม่ใช่มีมนุษย์มาหน้านี่
สวัสดีครับพี่น้องแควนรายการ Rueng Lao Chaw Tai มาถึงคลิปนี้คือคลิปแรกที่เปลี่ยนชื่อจากเรื่องเล่าชาวใต้เป็นเรื่องเล่าชาวปักษ์ใต้นะและวันนี้เราจะนำผ้าฐานย่อนประวัติศาสตร์มาอันยาวนานของวัดควนเถียะจะมีสิ่งใดน่าสนใจไปชมพร้อมกันเลยครับ
ตันดูเต้า
ซึ่ง
ดูยัง
ที่เขาว่ามีปลาอยู่วันเพียงว่าปันผือมั้งอะ
ปลาอยู่ในตรงนั้นแหละขั้นตันโดนะตกตันโดแต่เล็กปลายัง
จากคำบอกกล่าวของคนเฒ่าคนแก่นะครับนาเดิมที่สถานที่นี้นะเคยเป็นวัดมาก่อนนะครับนะปลอมๆกับวัดควนเถียะนะในปัจจุบันชาวบ้านเรียกกันติดปากว่าวัดในนะครับนะและวัดควนเถียะที่อยู่ทางทิศใต้ไปประมาณหนึ่งกิโลเมตรนะครับนะเรียกว่าวัดหนอกและเราจะไปสำรวจว่าสถานที่เคยเป็นวัดเองนี้นะครับมีสิ่งใดหลงเหลืออยู่บ้างนะครับไปดูพร้อมกันเลยครับ
ซึ่งไม่ใช่ใครนึกว่าเป็นวัดเขาเพิ่งเขาเพิ่งพบเออมันมีวัดกว่าเลยมันวัดวัดตีนวัดวัดตีนวัดพ้นพ้นจากนี้ไปอย่างนี้วัดหมดแล้ว
ซึ่งตอนนี้เป็นพระป่าปันปื้ย
เขาเป็นป่าอยู่ป่าเป็นป่ายางอย่างที่แปรสายเลยมัน ได้ได้ได้
มันตีวัดกันนะ
มัน
ซึ่งเกี่ยมอยู่เป็นพระป่าปันปื้ย
เขาไม่ยังเป็นป่าเลย
มีอาคารได้บ้างไหม
มาเมื่อไงไม่บอกวัดร่างมันร่างพวกมาเนี้ยร่างพวกวัดนี้เขาอยากว่าได้วัดในวัดนอก
ไล่รอยปีที่ผ่านมานะครับนะเมื่อชาวบ้านเข้ามาอยู่ในยุคแรกๆนะปรากฏว่าเห็นมีวัดซ่องวัดที่อยู่ไกลๆกันในควนเถียะแห่งนี้นะครับก่อนวัดต่างซ่องจะร่างนะส้มพานต่างซ่องวัดนะเรียกว่าเป็นพี่น้องกันนะครับนะวัดนอกนั่นคือวัดควนเถียะนะในปัจจุบันนะส้มพานชื่อว่าส้มพานจุยและที่วัดในแห่งนี้นะครับนะสถานที่นี้นะครับนะมีส้มพานชื่อว่าส้มพานหังนะครับ
อ่าทีนี้เจอต้มต้มปั่นจุยมาซึ่งซึ่งเจนวนอ่าต้มปั่นหังเขาบอกเปรียบน้องในเรื่องก็รบมึงก็อยู่วัดนู้นกูอยู่วัดนี้แรงคนเลยเด็กๆตกคนรางนู้นไม่จะไม่จะใครบอก
ต้นต้นรางต้นก้นรางนู้น เออเรื่องราว
มันมีอะไรปลอกตรงตรงนี้มันก็เวียนไปทางโน้นมันเวียนกลับมาถึงรวกโยซึ่งอ่าตันโดโยตันโดเต้า
เราเลยเราพอเดินได้ถึงเราถึงยานะยานะพอออกจากคนแก่แกไปอยู่กับลูกเลยเป็นกวนนัวทีนี้พอเราไปไม่มาปลาโลเกจะสร้างมุงมันขานี้ได้คนในวัดนู้นในวัดนู้นทีนี้เขาไม่รู้เคยผ้าไปตั้งที่ไปเปิ้งไว้บอกนี่ก็ปลวกมันขึ้นเลยปลวกมันขึ้นมันจมอันยังแต่ไม่จำไม่ได้เลยว่าอยู่ตรงไหนเนี่ย
ซึ่งปลวกยังมีไหม
ปลวกมันก็ยังอาจจะไม่รู้ยกคือเลย
ประวัติศาสตร์วัดควนเถียได้มีการบันทึกไว้ในยุคหลังนะครับนาหลังจากร่างอยู่นานปรากฏว่านะครับที่บันทึกไว้เมื่อวันที่สิบสองกรกฎาคมสองพันสี่ร้อยแปดสิบแปดนะครับนาหรือเจ็ดสิบหกปีที่ผ่านมานะมีตาหลวงสุขนะครับพร้อมด้วยภิกษุสามเณรนะครับมาจากพรรษาและได้บูรณะวัดรางให้เจริญขึ้นซึ่งตาหลวงสุขได้รับการแต่งตั้งเป็นเจ้าอาวาสในเวลาต่อมานะครับ
แกจากที่แหละโยแล้วแต่เด็ก
อ่า
แล้วก็แกใหญ่แกลั่งเกาลั่งเกาอันเด็กเกี่ยวก็ทำไมซึ่งเราแต่ ตามกว้านลุยสมัดนี่แกแนบไหวแนบไหวแนบไหวทำแบบว่า
ไอ้ไรอ่ะ
เบียร์ไก่มัวไก่หนังปิ้งอยู่ตรงนั้นแหละเราไปเราไปไปเนี่ยไปยืมตังค์ไปไม่ต้องยืมแกกล้าไปยืมเอาเองยืมเอาแต่ด้วยเราบอกว่าไม่อยากยืมอ่าเหล็ก
นี่คือมณฑปนะครับนาทีประดิษฐานนาตาหลวงสุขนะครับนาทีชาวบ้านศรัทธานับถือนะเรียกว่าบนได้ไหว้รับตัวภาคใต้กันเลย ตาหลวงสุขเกิดเมื่อปีพศสองพันสี่ร้อยสี่สิบที่บ้านขวนไส้นะครับตรงกับยุคสมัยรัชกาลที่ห้าหลังจากอุปสมบทนาตาหลวงสุขก็ได้ธุดงค์นะครับนาเพื่อฝึกวิปัสสนากรรมฐานไปยังหาสถานที่ต่างๆยาวนานถึงสิบห้าปี
แกได้ดังในครั้งแรกพอยาเจมพอยาของเจมรักแกคนจีนแกทำบุญมาแกจบกับประธานก็ยอมไปมาทำบุญนี้ทีนี้ประโยชน์มันแต่ได้ก็บอกว่าได้เรื่องครั้งแรกก็ประธานให้ยาของเจมเรื่องชักกันหน้าคนบุตรเจมเจมเรื่องชักตีปลักเครื่องบินโตนั่นนั่นได้ดังตีนั้นนั่นตีนั้นนี่เรื่อง
ตาหลวงสุขเป็นพระสุปฏิปันโนนะครับนะปฏิบัติดีปฏิบัติชอบไม่ยึดติดในตำแหน่งนะครับแต่มีมีเมตตาธรรมสูงเป็นที่ประจักษ์ของลูกศิษย์ลูกหาเรื่องราวเมื่อครั้งสมเด็จยาเปิดขายเพื่อต่อต้านคอมมิวนิสต์นะครับนาที่เขตรอยต่อนครศรีธรรมราชพัทลุงและจังหวัดตรังนะได้นิมนต์ตาหลวงสุขขึ้นห่อเพื่อพรมน้ำมนต์รอบขายด้วยมีหลายครั้งที่คอมมิวนิสต์เข้ามาไม่จะโจมตีปรากฏว่าลงทางหาขายไม่พบทั้งๆที่มีความชำนาญในพื้นที่และอีกหลายครั้งที่กล่าวถึง
ทีนี้พอลงแกนว่าต้องจิกเหมือนลงแกนว่าแล้วคุณทุกแต่ผมอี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 ได้อุปจ้าตำเรือนี่แล้ววันนี้จากนั้นคุณท่านมีลาออกจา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 กเจ้าคณะตำบลแกเก่งมากับนี่ว่าต้องจิกกับคนเตี้ยแต่ว่าตาที่เอาเปรียบก็ให้เปรียบผมทำให้
ยอมลาออก
ลาออก อันนี้เรื่องจริงเลย
เจ้าคณะตำบล
จากนั้นบนเราแกว่าคุณการไปถึงกันแกไปมอบนานนะแกได้อุปจ้ากันลงจานแกบวชกันแล้ววันแกแกแกได้ดูนี่
เหรียญพอทันสุขนะรุ่นแรกพศสองพันห้าร้อยสิบหกเป็นเหรียญที่ชาวใต้นิยมสะสมนำมาบูชานะครับและพูดถึงประสบการณ์ด้านแคล้วคลาดปลอดภัยนะจึงเป็นที่ต้องการของนักสะสมพระเครื่องทางปักษ์ใต้และรูปปั้นตาหลวงสุขนะที่อยู่ในมณฑปเองนี้นะครับนะเรียกว่าบนได้ไหว้รับกันทีเดียวนะครับนะชาวบ้านศรัทธากันมาก
อ๋ออันนั้นกลางเล็กกลางเล็กนะรอยาของเจมมันเป็นคนเดียวมาใกล้จิตวัดไปก็ได้ก็ต่อติ้นต่ำโบสต่ำต่ำเนี่ยก็แกง่ายเบี้ยมาประจำเขาจะบังกับหมากถึงนั้นเลย
ต่างกันด้วย ข้าวดังเลยเหมือน
โอ้โหอันเลยก็เลี้ยงแล้วถึงพอว่าพอเจมเรื่องรักไม่ตายเดี๋ยวถึงเรื่องคนโตเลยไม่รู้เนี่ยกันละแกไปอยู่ปัตตานีเครื่องบินจะลักไปกลางเดี๋ยวต้นไม้มันนั่นนายรถพอพอสามที่นั้นมันดังนับเนียงเตียงกลองเลย
สอง สองรอบแล้ว
ทุกสิ่งทุกอย่างในโลกนี้นะครับนาล้วนเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปหรือว่าอนิจจังทุกขังอนัตตานะครับนากาตาหลวงสุขเช่นเดียวกันนะครับนะท่านมรณภาพเมื่อวันที่สิบหกสิงหาคมพศสองพันห้าร้อยยี่สิบสองนะครับนาสิริอายุได้แปดสิบสองปีและอนุสรณ์ที่ให้ระลึกถึงตาหลวงสุขนะครับนะนี่คือกุฏิตาหลวงสุขเองนี่นะครับ
มารุ่นใหม่ถึงแกมา แกมาถึงแกแกเอาป้าบอกแกว่าเดี๋ยวว่าเออกูไม่กล้าบายไว้ ว่าคำนึงแกตายปนหนุ่มเรื่อยใจอยู่อย่างมันนะทีนี้เลี้ยนเลี้ยนแกรุนแรงพอพอรุนแรงก็จะเล็กพอเคยมาแกให้เป็นกำกำให้บ้านเราเป็นเราแต่ว่าเราไม่เจ็บป่าน้อยแต่เด็กมันไม่ดังไงใช่ไหม
แจกในโรงเรียน
อ๋อจะแจกได้น่าดูเดี๋ยวเรียนเรียนเป็นแจ้นไม่รู้ยาหน่อย
มังนี่ตกราคาเรียนต่อได้ได้กัน
โอ้นี่ถ้าว่ารุนแรงกันตรงใช่หน้าอย่างหน่อยๆวันนี้จริงๆแต่ว่าเรานะก็เล่นแต่มึงเหี่ยวมึงไม่ไม่ต้องว่ารุนไหนนี่ให้พอเป็นของแกเลยดีพี่
แต่ว่าโอเคเผาไว้เลยในวัด
ใกล้ชิด
โอเคตายหัวเราก้าวไม่เคยยังทำคน จำแกบวชให้ มัน
อุโบสถแห่งนี้นะครับได้สร้างขึ้นเมื่อไล่ทศวรรษที่ผ่านมาซึ่งผนังอุโบสถนะครับนะก็มีความคงทนถาวรมากเราได้ใช้คอนกรีตนะครับนาล่อคอนกรีตรอบผนังอุโบสถนะครับต่อมาได้สร้างอุโบสถหลังไม่ขึ้นนะครับนะอีกหนึ่งหลังอยู่ต่างฝั่งนู้นนะครับ
โอเคถ้าว่าบนนั้นบนต้องบนว่าหนึ่งถูกรอบประมาณรอบครูรอบตำรวจอันนี้ก็บอกเรียกกันมาแต่ว่าถ้าบนหาตัวเบอร์ไม่ไม่ได้ไม่รับแต่ถ้าบนว่าชอบครูชอบตำรวจหาชอบแต่ก้าวเรียนเนี่ยก็แรงล้านกูก็แล้วไปถึงกับบ้านเรียนนะวิศวะก็ว่าได้ ไปถึงว่าเน็ตแหละมึงชอบได้ไหมถึงมันบนมันมันบนบนมันชอบได้ได้ได้ที่เจ้นี่เรื่องจริงไปชอบได้รูปโป้นก็ไงได้ก็ลาลาลาดกระบังอันนี้ก็แรงไก่จักจริงอันนี้ทีนี้ลูกก็กูมาโยไปไปโยปตานีพอไม่คือถึงมันว่าพอเออแต่พอซื้อเรื่องเรื่องเรื่องปตาเรื่องตาลงสุกมาไม้ผมไปเลือดพรานมันตั้งว่าบนนุ่งยิงถึงมันขับรถนี่ขับรถเล็กไปถึงไปชนโซ่ควายโซ่ควายฮะไม่ปื้อเดียวนู่นยังเลยอันนั้นสุดยอด